สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุภูสุคนครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเพิ่นเตยเสด็จครับผมเมื่อนี้หลังจากไปออกงานที่บ้านซ้ำแหดตำบลบรบืออำเภอบรบือมาครับ จังหวัดมหาสารคาม รถแห่ลำเพิ่นเตยเสด็จมาจอดมาหอดจอดถึงครับผม นี่แหละตามสัญญาครับพี่น้อง สิมาอัปเดต อาณาจักรสาวน้อยครับการก่อสร้างต่างๆของผู้รับเหมา สิไปได้แนวทางไหนสิไปฮอดไซแล้วสิอัปเดตมีความคืบหน้าเท่าใดแล้วครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ้งครับผม ไปกันเลยครับ นี่ครับมาพร้อมบ้าวเบียร์เอาบ้าวเบียร์ โชเฟอร์เขาจะมาหอดน้ำกันนี่แหละเอาเปิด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 เลย มามาน้ำกันนี่ นี่ครับ ก่อนอื่นครับสเต็ปแรกอัปเดตเสาโดมครับผมเสาโดมยังอยู่คือเก่าครับเสาโดมขั้นต่างๆขั้นโดมเสาโดมครับอยู่เหมือนเดิมครับผมพี่น้องว่าหาอัปเดตเสาโดมน้ำไทยเสาโดมในเบื้องน้ำมาสั่น นี่ครับล้อรถยังอยู่คือเก่าครับล้อรถจันสัญญาก็ยังอยู่คือเก่าครับ เมื่อนี้ทางรถแห่หน่วยสองไป อ่าทางอำเภอแว้งใหญ่ครับผม แว้งใหญ่ มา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 โอโลมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาแต่งานครับมาแต่งานบอระบือมาแล้วมาตามสัญญาพี่สัญญาน้องไว้ มาไทยเพิ่นเบิ่งว่าหอดใส่แล้วใกล้แล้วไปเฮ็ดหยังแล้ว อัปเดต รายวันครับแม่สวัสดีครับ นี่ครับมานี่ฉาบบานสุดท้ายแล้วล็อกสุดท้าย แล้วนี่ครับ ห้องพักแดนเซอร์โอ้ยน้ำคือหงแท้
ล่างพื้นครับ
โอ้ล่างเพื่อน
ครับ ทำความสะอาด
ครับครับ นี่ครับ ล็อกสุดท้าย ลิ้นๆครับนิดหน่อยบ่ตกบันได นี่ครับล็อกสุดท้ายแล้วก็สเต็ปต่อไปก็จะได้
นี่แหละครับที่แล้ว
เจาะหน้าต่างต่อนะบ่เนาะเห็นบ่ ฉาบเสร็จแล้วเดี๋ยวข้างในครับ นี่นะด้านด้านนี้ด้านที่เห็นครับที่เป็นฝาผนังเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ทึบแน่จังน้อยมันอาจจะอัพครับอากาศระบายบ่ดีถ่ายเทบ่ดีก็สิได้เจาะเป็นหน้าต่างครับ ประมาณนี้ครับ
รอเสร็จแล้วทำไมมองคนกันที่เฮ็ดได้ครับผม รอมันสุด รอของโลกเก็บขาเนี่ย
อะไรก็พ่อ
ของโลกเก็บขาที่ขยายอีกนะครับ
ได้ยินมา วางได้ก่อนได้ยินว่าสิเฮ็ดอิหยังอีกก่อน
ขยายมองโลกเก็บขายับไปอีกครับ
โอ้ขยายตามหุ่น
ก็เป็นขั้วอยู่หันครับ
โอ้เป็นเป็นครัวเป็นโรงเก็บ
ขั้ว
โครงการต่อไปแล้ว
มองเก็บของความ
ตัดชุดตัดเอียงทางหุ่นแม่นบ่โอ
ครับแม่น้
แต่ว่าไปไทยให้เบิ่งหลายบ่ได้ครับพี่น้องบอสโจเพิ่นสั่งห้ามไว้ไปไกลบ่ได้
แน่แน่นอนครับขั้นไป
ครับ นี่นะทางพูนพูนทางเลยแทงน้ำไปพูนครับทางพูน วันนี้
แล้วนี่นะครับที่ได้จัดการ
ว่าสิเฮ็ด นี่ละพอลมว่าสิเฮ็ดต่อนี่ละจัดการต่อเลยหลังจากเสร็จห้องนี้แล้วก็ไปเฮ็ดทางพูนต่อว่าซั่น
อ่างอาบน้ำก็สิต่อไปข้างหลัง
อันนี้ก็แม่
อ่างอาบน้ำก็สิต่อไปข้างหลังครัว
ของอาบน้ำพร้อม ข้างหลังขั้ว
อ่างอาบน้ำเปิดติ
แม่น
ครับ
เปิดโล่งจังหน่อยอาบสบายๆสำหรับผู้ชายเห็นบ่
เป็นแบบค่ายทหารเนาะ
โอ้เป็นแบบในค่ายทหารเลยตัวนี้ โอ
ข้างหลังก็สิเฮ็ด้โรงครัวใหม่ห้องเก็บของอีก
โอ้ลงขั้วไม้ห้องเก็บของอีกโอ้ย วันนี้พอท่านได้รู้เลยนี่ผมพอท่านรู้ได้นี่
แล้วงานนี่ก็ต่อ
พอล่มก็แบบบ่บอกสู้ฟังนี่ผมบ่รู้ได้นี่
ท่อเขาก็บอกครับท่อเขาก็แกล้ง
โอ้สอบเขาจะแจ้งกันว่าโอ้ยเปิดเผยทีแรกได้ด้วยนี่
ท่อเขาก็แจ้ง
กับสำหรับสองช่องนี่ละช่องอาจารย์โอกับช่องบ้าเบียร์นี่ครับ
มาเดี๋ยวพักเลยครับ
อืม
ยาวเลยครับยาวเลย
โอ้ยโครงการระยะยาวเนาะ
ครับ
เนี่ยเลย
จะมีของเก็บของบ่ครับ
ว่า ว่าว่าแม่นคนบ่แม่นเด้ครับนี่เสือเด้ครับเสือนอนกิน <laughs> โอ้ทางพุ่นครับทางไกลๆพุ่น เพิ่นเฮ็ดมีโครงการต่อไปอีกหลายอยู่แต่ว่าไปถ่ายไกลบ่ได้ เพิ่นกำลังตัดชุดอยู่ทางพุ่นเพิ่นบ่ให้เปิดเผยปานใด
ห้องพักก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หวานนะครับ
อืม เดี๋ยวไปสถานีต่อไปเฮาไปเบิ่งห้องพักนักดนตรี ลำเพลินลำแพนเตยเสด็จไปไปกันเลยครับผม นี่ครับมาฮอดแล้วรถห้องพักอาจารย์ นักดนตรีรถแห่ลำแพนลำเพลินเต้ยเสด็จครับผม ใส่ประตูเกือบครบทุกห้องแล้วครับ
น่าจะมาอยู่พี่หมดเลยมาครับทั้งดนตรี
แม่นบ่าวเบียร์ก็จะได้มานอนอยู่นี่ละ มีห้องเป็นห้องเจ้าของมาเนี่ยโอ้คนเทปูนไหม
ครับ
ขนาดลาดปูนเพิ่นจะปูกระเบื้อง
เออ
ปูกระเบื้องต่อให้มันแล้ว
อยู่หมองเช้าเป็นเป็นสัดเป็นส่วนดีแล้วครับตอนนี้
แม่น
ครับในส่วนรถแห่เขาอยู่อยู่โซนดีครับ โอ้ผมเก็บเก็บงานใครแล้วครับ
โอ้ล็อกไว้ เพิ่นล็อก สงสัยเพิ่นนอนห้องนี้
กำลังเก็บบันไดครับโอ้นี่บอกครับเห็นอาจารย์น้ำน้อยมาด้วยเนี่ยกับบันไดสามชั้น
นี่แหละบันไดสามขั้นที่เป็น
อ๋อ
<laughs> ที่เพิ่นเว้าอยู่เนี่ย
ที่เป็นที่เว้าถึงอยู่นะครับอืม
แม่นนี่บันไดสามขั้น
โอ้นี่ครับรถเกียร์ปรับหนาดินแล้วก็จอดพักครับ
<laughs> รถเกียรหน่อย
ห้องก็ถือว่าใหญ่ครับ
กว้างขวางกว้างขวาง
พบห้องนี่เหลือเชื่อ สองหน่วยหรืออาจจะเป็นมีหน่วยสามกับว่าเนี่ยครับโปรดติดตามตัวต่อไป
เป็นเรื่องของอนาคตเนาะ หน่วยหนึ่งหน่วยสองห้าหน่วยสามมาอยู่น้ำเนาะ นี่แหละเอา
เป็นสองหน่วย
โอเคครับสำหรับห้องพักนักดนตรีลำเปิ้ลลำแพนเตยเสด็จเดี๋ยวไปสถานีต่อไปครับผม ห้องพักไอ้ไม่ใช่อาคาร อเนกประสงค์ของบอสโจครับพูนทางไกลๆพูนครับไปเลยครับ นี่ครับมาฮอดแล้วครับพี่น้อง หลังจากเทข้านเทยังเรียบร้อยแล้วเป็นการขั้นตอนต่อไปคือเพิ่นเอาดินดินใส่แล้ว ผู้รับเหมามาเรียบร้อยแล้วรถไถ โดยเบื้องห้อยน่าจะเป็นรถไถนะ เอาดินใส่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นกัน น่าจะเท่หรือเปล่า ผมบ่รู้คือกัน เพราะว่าเพิ่นกลับแล้วก็เลยบ่ทันได้บ่ได้ถามเพิ่น ว่าเพิ่นบ่อยู่ให้ถามนะนี่ นี่ครับเทข้านเทยังเรียบร้อยแล้วก็เอาดินเข้าข้างในเรียบร้อย
ถือว่าง่ายครับ ที่ห้อง
ประมาณนี้ครับ อาคารอเนกประสงค์ซ้อมลำซ้อมดนตรีซ้อมเพลงซ้อมหยังอยู่นี่หม่องแต่งเพลงอยู่ดาดฟ้าอยู่ตั้งเทิงพุ่นครับ สูงพุ่น อืมบอสโจก็ได้แรงบันดาลใจมาจากน้องอุ๋งอิงว่าซั่น เพราะว่าอยากได้คือลูก อย่างเงี้ยวางซั่นนี่ครับ เอฟ ซี ว่าดอกว่าบ่แม่นผมว่าดอกบ่แม่นพออยากได้คือลูกติว่าซั่น อันดาดฟ้าไหมหม่องแต่งเพลงไหม ได้แรงบันดาลใจมาจากน้องอุ๋งอิงครับ นี่ครับโอเคอาคารอเนกประสงค์ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวสถานีต่อไปครับไปเบิ้งแท่งน้ำแท่งน้ำประปาเอ้ยแท่งน้ำบาดาล ปลาเพิ่นหอดใส่แล้วเดี๋ยวเราไปเบิ้งกันครับผม ไปเลยครับ เนี่ยมาเบิ้งแท่งน้ำมานี่
บ่
ก่อนก่อนก่อนจะเบิ้งแท่งน้ำเบิ้งผู้ดูผู้ดูแลก่อน
เบิ่งอยู่แล้วแต่น้ำก็เบิ่งอยู่พุ่นเด้อ พุ่นอยู่ทางสูงพุ่น
สวัสดีแม่วันครั
สวัสดีค่ะ
บ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ้งแท่งน้ำว่า
จ้า
แท่งน้ำบาดาลเนาะว่าหอดใส่แล้ว
จ้าเพิ่นกำลังอั่นสิเอาแท่งขึ้น
อันนี้อันนี้หัวน้ำใส่หรือว่าฝนตกใส่นี่
รดน้ำใส่สิกลมันแก่น
จี โอ
คันบ่รดน้ำใส่กลบ่ได้มันแก่นแรง
้ อันนี้โครงการใหญ่บ่ครับโครงการพันล้านแม่นบ่ โครงการพันล้านเลยบ่เนี่ย
โครงการพันล้านโครงการสิสิสิ
ปลูก ปลูก
สิหว่านนั่น
ปลูก เฮ็ดนั่งร้านขึ้นนะนะเฮ็ดนั่งร้านขึ้นแล้วก็ ปลูกผักตำนินนะมันพันล้าน
พันล้านเลย
พันล้านเออ
แม่
ว่าว่าสิปลูกผักว่าสิหว่านผักไว้ถ้ากินผักชี
ครับ อ๋อครับ
สวัสดี
ผักชี
แม่วันครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ไป
ส่อง
ช่องบ้าวเบียร์ครับช่องไม่
ส่องป้าเบียร์วันนี้เออส่องใหม่
บ้าวเบียร์ครับ
นี่ครับมาหอดแล้วเดี๋ยว
ๆแห่หน่วยหนึ่ง
สักหน่อยเลยครับ ปีนกำแพงจังบาดกัน
หลายเด้อ เอฟ ซี เอ้ย น้อยของป้าเบียร์
อืม เอาซ้ำหมดลงสิพ่อ อืม เลิกไปได้ครับเนี่ยเจาะเลิกไปได้
เท่าไหร่แล้วผมก็ลืม
แต่ว่า บ่ ห้าสิบขึ้นบ่พ่อ หกสิบประมาณหกสิบนะครับ อืม ครับ นี่ครับกำลัง เอาท่อลง ซัมเมอร์ลงดูดน้ำมาขึ้นแท่ง สำหรับท่อบาดาล เบื้องฐานกักเก็บครับบัดนี้ ฐานกักเก็บเรียบร้อยแล้วเฮ็ดโครงสร้างคดยังกำลัง ใกล้สิแล้วแล้ว ถังที่ขึ้นมานี่เลยป่ะครับนี่
ยังยังยัง
ย่างย่างมันบ่ครับเอามา standby ไว้ก่อนเนาะอืม โอ้ โค้งบ่ทันได้แล้วเหลือโค้งกันตก อีก ครับ นี่ครับสองถัง ถังเท่าไหร่นี่ สองพันลิตรเป็นบ่ครับเนี่ย สองสองพันลิตรเป็นบ่ อืม สองถัง นี่ครับผู้รับเหมากำลังเฮ็ดงานอยู่ โอ้นั่นก็ ประมาณนี้ครับ จาก มือสองมือก็แล้วมั้งครับประมาณ มือมือก็แล้วแหละคิดว่าคิดว่านะประเมินตามสายตา ติดตั้งระบบไฟเรียบร้อยแล้ว สร้างพื้นที่ว่างเหมือนเดิมครับอนาคต เพิ่นสิเฮ็ดอิหยังต่อไปเดี๋ยวจะมาคอยติดตาม ผมจะอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งอาณาจักรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ตลอด ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับเด้อฝากพี่ฝากน้องติดตามช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์น้องใหม่ด้วยนะครับคันบ่ได้แรงเชียร์แรงใจจากพี่น้อง เอฟ ซี มันก็สิบ่ไปไสมาไสมันก็สิบ่ก้าวต้องขอขอบคุณกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่กดติดตาม ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official นะครับผม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
รถแห่ก็มีหมอลำก็มีนักร้องก็ดี มหกรรมความม่วนยุคนี้คอยว่าต้องมีสาวน้อย ออนไลน์มาชมซื้อบัตรติดลมบ่น้อยมวนซืนไปกับสาวน้อย ทั่วทุกซอยนั้นต้อง หา เฮ